Are you lonely? I can help.
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS คู่หูครับ วันนี้ PODS มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ตอนนี้ครับในเกม Valorant ของเรานะครับ มันมีเซตปืนใหม่เข้ามา มันชื่อว่าธีมโอนิบอกเลยครับว่าจะเป็นธีมปืนแนวเขียวๆ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ผสมคาบุกิเบาๆ เนี่ย แค่ดูเอฟเฟกต์แล้วบอกเลยว่าค่อนข้างสวยและราคาไม่แพงมากด้วย เวลาการตายนี่จะมีดาบออกมาแทงอ่ะคู่หู มันดูแบบ cool มากๆครับ ซึ่งแน่นอนนะครับหากคู่หูคนไหนนะครับชอบปืนสไตล์ธีมญี่ปุ่นเนี่ยอย่ารอช้านะครับทุกคนก็รีบหามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะครับ และแน่นอนถ้าคู่หูคนไหนครับถาม PODS กลับมาว่า แล้วมีช่องทางการเติมเงินตรงไหนที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยไว้ใจได้ไหม PODS ขอแนะนำ Codashop เลยครับทุกคน เพราะว่า Codashop เนี่ยเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของ Riot เลยนะ แน่นอนว่าเติมง่ายและปลอดภัยไม่โดนโกงแน่นอนอ่าอย่ารอช้านะครับหากคู่หูอยากเป็นเจ้าของปืน skin สวยๆ อย่างตระกูลโอนี้เนี่ย ต้องรีบไปเป็นเจ้าข้อเจ้าของกันแล้ว ฝากไว้ด้วยครับ Codashop PODS จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นี้นะครับ เจอกันครับ